สวัสดีค่ะพบกับมินิเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่นี่เลยที่ Ford นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เรามีแต่งอะไรให้กับลูกค้ากันบ้างนะคะ ซึ่งคันนี้ Ranger นะคะของตัว wildtrax นั่นเองนะคะ ก็เราจะทำการส่งมอบให้กับลูกค้าอีกแล้วนะคะวันนี้ลูกค้ารอรับอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้าง เพราะว่ามันเด็ดมากนะคะ วันนี้ Hamer ทั้งคันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ อันแรกเลยนะคะที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มก็ตัวนี้เลยนะคะสกู๊ปนะคะ ปกติอ่ะเราจะใส่แค่ตัวสกู๊ปตัวเตี้ยให้ลูกค้าใช่ไหมคะ แต่วันนี้ลูกค้า request มาขอเป็นตัวนี้เลยทรงฟิตนะคะ ตัวแรดนะคะ อันนี้เราก็ให้ลูกค้านะคะ ในเรื่องของทัศนวิสัยการขับขี่ของตัวนี้ก็ ไม่ได้บังไม่ได้บังทัศนวิสัยมากนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าแบบตัวสูงหน่อยก็เห็นค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าคนไหนที่แบบว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็อาจจะบังนิดนึงเนาะอ่ะแล้วก็ถัดมานะคะ ตัวด้านล่างนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าให้ลูกค้าเนาะค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ซึ่งก็มาพร้อมกับตัว ให้มันดูเข้ากันกับตัวกันชนหน้าของ Hamer นะคะ และตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางออฟโรดนะคะของตัวอ่า Monster นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ request มานะคะ อยากได้แบบนี้เนาะอันนี้วิ่งได้ทั้งในท้องถนนทางเรียบ แล้วก็ทางลูกรังทางขรุขระวิ่งได้หมดนะคะ แม็กตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ เป็นการเปลี่ยนรองเท้าให้กับรถคันนี้ให้ดูงามขึ้นมานั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็ถัดมาเลยค่ะ มาดูตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนเหล็ก Hamer นะคะ ซึ่งตัวนี้ ขายดีมากๆ แล้วก็รถแทบทุกคันนะคะ ที่ลูกค้าเปลี่ยนก็จะขอเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีครอบไฟหน้าให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ ลูกค้าบอกว่า ขอให้พ่นสีก็คือเราก็พ่นเป็นสีขาวให้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ กับตัวบันไดข้างของ Hamer เลยค่ะ ซึ่งแบบ แข็งแกร่งมากนะคะ เวลาที่ลูกค้าจะก้าวขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งรู้สึกแข็งแรงมากๆค่ะ ต้องยกนิ้วให้กับ Hamer เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ พวกครอบครอบเบ้ารองมือจับนะคะ เราก็ติดให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์เราก็ให้ลูกค้าเพิ่มเช่นกันค่ะ อ่าและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ปกติของตัว wildtrax อ่ะจะมี roll bar ที่มาเดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วจะเป็นทรงเรียบๆนะคะ เรียบหรู แต่ว่าอันนี้ลูกค้าก็ขอเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ จะเป็น roll bar ของ Hamer เช่นกันค่ะ ครบเซตเลยนะคะทั้งหน้าหลังเนาะ ครอบไฟท้ายเรามีให้เหมือนเดิมนะคะ อ่าและที่สำคัญตัวนี้สวยมากเลยค่ะนะคะ ตัวครอบฝาท้ายนั่นเองนะคะ เป็นรูป Ford นะคะ F O R D ค่ะ อันนี้เราก็ติดเพิ่มให้ลูกค้าได้นะ และข้างล่างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีโลโก้ของ Hamer เช่นกันค่ะ อันนี้เราก็ติดให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าขอ request มานั่นเองนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ เราก็ติดตั้งทุกอย่างเสร็จสรรพให้กับลูกค้าหมดเลย ใครที่ชอบรถงามๆสวยๆแบบนี้นะคะ อยากได้เอาไปเป็นเจ้าของแล้วก็อยากแต่งแบบนี้ทักมิ้นมาได้เลยนะคะ ที่ Ford นะคะ แล้วก็ที่ช่อง YouTube ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ